มาเติมวิปให้เลย
เป็นโกโก้ไงมันก็ทำ
แล้วเป็นโกโก้แล้วนมด้วยด้วย
โกโก้แล้ววิปก็นมนะพี่วิปก็หัวนมเลยอะ
อืม
แล้วมีความหวานมันก็เหมือนแบบอยู่ท้องอีก
แต่พี่เป็นคนคนไม่ค่อยกินหวานไง
อันนี้หวานมากเลย
แต่บางที่วิก็ว่า หวานจืดอย่างเงี้ยแล้วแต่บางทีบางที่ก็หวาน
อื ม
คนประจวบเขากินหวาน
กินหวานมากคนคนประจวบหวาน
ผู้หญิงคนของหวานนะหวานกว่านี้อีก
คนของหวานหวานมากพี่
สั่งสั่งอย่างเงี้ยสั่งที่ประจวบกับของหวานต่างกันถ้าของหวานหวานน้อยคือหวานถ้าประจวบหวานน้อยคือหวานน้อย
เนี่ยคนของหวาน
นี่ก็คนของหวาน
หนูอะคนของหวานเหมือนกัน
เออ
คนของหวาน
เวลาสั่งจะรู้เลยไงถ้าที่นู่นอะหวานน้อยอ่ะบอกเอาหวานน้อยคือหวาน
อ่า
ใช่แต่ถ้าของหวานต้องบอกไม่หวานเลยนะ <laughs> ไม่นั้นจะ
ไม่หวานเลยจะบางร้านก็จะไม่หวานเลยแต่บางร้านจะบอกหวาน
ยังมีหวานอยู่นะ
แต่จะกินร้านประจำไง ถ้าประจวบก็คือถ้าบอกหวานน้อยคือหวานน้อยไปเลย
หวาน แต่ร้านร้านหนูก็มีความหวานอยู่วิปครีม
อ่าวิปครีมหวาน
ยังหวาน
โค้กสองแก้ว
แก้วใหญ่นะ
แก้วใหญ่แก้ว
เดี๋ยวพี่รอวิปครีมสักครู่นะคะ เราทำโค้กให้ก่อน
สวัสดีครับ น้ำส้มสามแก้ว เป็น แก้วอะไร
แก้วเท่าไหร่คะ
สิบบาทยี่สิบ
แก้วเก้าบาท
อะไรนะ นะถามให้หน่อย <laughs> แก้วอะไร สิบบาทหรือ
เอาสิบบาท
สิบบาท
อ่าสิบบาทสั่ง
เอาให้เวียน แล้วเดี๋ยวไปให้ปื้มแก้วนะ
ได้ของพี่เอาไปแก้วหนึ่ง
เอ้ยเอาเบียร์สองแก้ว
สองแก้วเลยนะ
แล้วเดี๋ยวไปให้ปื้มแก้วหนึ่ง
อ๋อปื้มเอาด้วย
โทษได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อให้พี่นกเขา
จ้า เดี๋ยววิปได้ยัง
ได้แล้วผม
โอเคจะได้ทำให้พี่ก่อน
ผมยังไม่ทำก่อนเลยนะ
เมื่อกี้มาหัวฝนพี่ทั้งลมทั้งฝนเลย
ก็ พี่กำลังพาแมวหาหมอพี่กำลังเห็นฝนลงเม็ดไงแต่พี่เอาแมวกลับไปก่อนแล้วมาใหม่
อ๋อ มาแบบหัวฝนแล้วแรง
ที่เราน้ำส้มสามแก้ว
ใช่ใช่โค้กสิบบาทสามแก้ว ทำโค้กสิบบาทให้พี่เขาด้วย
มีน้ำเปล่าที่ไม่เย็นนะ
มีจ้า
มีครั บ ร้อนอยู่น้ำเปล่า
โอ้ใครสั่งให้แล้วไม่ต้องก็มาเปล่าเลย
เท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ห้าบาทจ้ะป้า
เอาห้าบาทมาสองขวด
สองขวดเลยนะคะได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปลี่ยนถุงให้
แล้วเดี๋ยว
ขอบคุณมาก
มีจุ่มด้วย
เป็นจุ่มพวงกุญแจพี่
อ่า อยากให้น้องมาใช่ไหมแต่เขาได้ตุ๊กตาของเขาแต่เขาดีนะเขาไม่ต้องเอาของแพงไม่ต้องเอาของนั้นอ่ะซื้อให้เขาสี่ห้าสิบบาท พี่สาวเขาจะให้ของ
อืม
อืม ไม่มีเท่าไหร่รวมกัน
อืม เป็นสี่สิบห้าบาท
โอ้นี่นั่นน่ะพ่อเปิดเปิด
อันนี้แก้วที่สามห้านะคะแล้วก็โค้กสิบบาทเองเรียบร้อยค่ะ
จ้ะ